สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ห้า หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับ วันนี้จะมาสอนทำลิฟต์ นะครับ อ่า มันแบบนี้เลยนะ ลิฟต์แบบเนี้ย อ่า อ่า ทางลง ก็อุปกรณ์ก็ ไม่มากหรอกครับ แค่นี้แหละ เนี่ย แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมข้องใจมากเลยนะครับ สวิตช์เนี่ย วางพื้นก็ได้ ผมก็งงเลยครับ กระจกเท่านี้นะครับ ดูกันเลย ก่อบล็อกให้ห่างกันสองบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมบอกแค่แปดนะ สอง สาม แค่นี้นะ ฝั่งซ้าย เนี่ยครับ ใส่อย่างนี้ ตอกมาหนึ่ง สอง สาม สามอันนะครับ หนึ่ง สอง ใส่ปุ๊บ อ่า ใช้ได้ ฝั่งนี้เนี่ย มีแล้วนะ เนี่ย มันจะเป็นงี้นะครับ เนี่ย จะใส่ ลูกสูบเหนียวเนี่ยครับ ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อันนี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ปิด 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 ทิปนี้ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็ทำซ้ำไปอย่างนี้ อ้าว กวนแล้วนะ กวนแล้วนะ ถอยสิวะ ออกไป เออ ออกไปจนได้ อ๋อ ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้แหละครับ อ่า ก็มาเลย อ่า ใกล้สุดแล้ว ก็มา ก็มา ไม่รู้ว่าสุดหรือเปล่า เริ่มสุดพอดีเลยครับ อ่ะ สุดพอดีเลย ก็ เนี้ยครับ กลัวลืมนะครับ อ่า ก่อบล็อกออกมาสองอัน ตามนี้แล้วครับ ทั้งสองข้างเลยนะ ก่อไปก่อไป ปิดบล็อกตรงนี้นะครับ อ่ะ ปิดไว้ ปิด ปิด ตรงนี้ให้วาง อันนี้นะครับ ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ เนี่ย วางเฉยๆ ก็วาง แล้วก็วาง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวลืม วาง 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 ปิด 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 ก็ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ให้เป็นสามจังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม ระบบที่สามนั่นเอง ออกมา เนี่ยครับ ฝั่งขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้ออกมาสี่ แล้วก็หนึ่ง อ่ะ มันตรงกับตรงนี้นะครับ ให้ใส่ เนี่ย ไม่ ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ หนึ่งจังหวะ ของมันอยู่แล้ว ทำงาน โอเค ฝั่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีอันนี้อยู่ แล้วก็ต่อมาด้วยบล็อก ให้ใส่ อันนี้แต่ว่าปรับเป็นสองนะครับ หนึ่ง สอง ต่อมา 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 อันนี้ต้องก่อขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็อย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม เห็นว่าวงจรมันจะชนกันนะครับ อ่า วงจรมันจะชนกันนะ ให้เราก่อบล็อกขั้นไว้ครับ อ่า ขั้นไว้อย่างนี้เลย พอจะให้พลังงานขึ้นไปชั้นสองนะครับ หนึ่ง สอง สองจังหวะนะ เนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็สามจังหวะ อ่า ก็เห็นว่าวงจรมันจะชนกันอีกแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมอะครับ อันไว้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ปิดไว้ อ่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ก็ เนี่ยนะครับ ก่อมาจากตรงนี้เลย หนึ่ง สอง ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้อะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เห็นว่าวงจรจะชนกันนะครับ อ่า ขอบล็อกออกมาขั้นไว้ ขึ้นมาชั้นสามนะครับ หนึ่งสอง ทำไว้เหมือนเดิมเลย ก็ต่อแบบเดิมนะครับ ขึ้นมากึบกึบ นี้ก็หนึ่งสองสามหนึ่ง ตึบตึบ เห็นว่าวงจรจะชนกันนะครับ ก็กั้นไว้ ก่อบล็อกออกมาหนึ่งบล็อก อ่า ขึ้นไปชั้นสี่ใช่ไหม น่าจะชั้นสี่นะครับ หนึ่งสอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อขึ้นมา ก่อขึ้นมา แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ่า มันชนกันนะ ปิดไว้ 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 ตรงนี้ก็ก่อออกมาหนึ่งบล็อก อ่า หนึ่ง สอง ตึ๊บ อ่า ปิด ตึ๊บ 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 ก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมครับ ทำซ้ำไปซ้ำมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ปิดไว้ ฝั่งนี้ก็เนี่ยครับ ก่อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออใช่ใช่ใช่ลูกบอกเพื่ออะไร ขอบล็อกออกมา ปึ๊บ ก็ก่อออกมาเลยนะครับ ปิดพอดีเลย ถ้าเกิดว่าเราต่อขึ้นมาเลย เราไม่ก่อออกมา มันก็จะมาชนกับเนี่ยวงจรข้างล่างนะครับ มันก็จะทำให้วงจรค้างนั่นเอง ต่อขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใส่ไว้ อึบ อ่า เอา ลืมไป ลิฟต์อาจยังไม่สมบูรณ์นะครับ อาจขัดข้องก็ได้ เดี๋ยวลองขึ้นดูนะ ขึ้นดูนะ เอา แต่ว่าถ้าผมขึ้นแบบนี้เนี่ย มันจะแบบมันเด่นออกนะครับ ผมแนะนำนะครับ เวลากดสวิตช์แล้วให้กระโดดนะครับ ให้อยู่ระหว่างกลางเนี่ยนะครับ กระโดด อ่า อ่า เห็นไหม ยังไม่สมบูรณ์ แสดงว่าเมื่อกี้อ่ะ เอา ตรงนี้เนี่ย มัน มันขยับเร็วไป มันบังเราไว้ ต้องใส่ตรงนี้สัก ถ้าใส่อันเดียวก็สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย สาม พูดผิด sorry เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะ อย่าลืมโดดนะครับ คือจอ อ่าน อยู่ให้แล้ว อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ test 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 โดด อ่า ก็ใครมีวิธีปิดอะไร ก็บอกด้วยนะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ ก็ คลิปเรา ก็เป็นลักษณะอ่ะ ไม่สวยเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวนะ เท่ากันยัง เฮ้ย อย่าเพิ่งจบคลิปสิ คนเขาน่าพูดอย่างนี้นะ ก็มาทำทางลงกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ ก็แค่เนี้ย ขอกระจกไว้ ตึ๊ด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  อ่ะ ตึ๊ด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  อ่ะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ด เอากลับ